ไปคอยไป
โดยบัดหมุนไปบัดท้องใส่ซ้ำเนาะ
แม่นเอื้อยก็คานไปแหละ
ทานไป
แม่น คอยคานไปแหละคันเห็นเฮ็ดบ่อนใดมันแป้นก็ยังใครว่า
โดย อันนี้ซอยกันซอยกัน
ลงนะ
<laughs> ก็ระหว่างย่าง ทางเข้ามากับมาพบมาพ้อ กับ ชาวบ้านเนาะหรือว่าผู้ใดเนาะหาเห็ดหาเห็ดหาหอนพี่น้อง หาย่างต่อยต่อยมาพี่น้องเอ้ยจังไดบ่เพิ่นก็สิถามเพิ่นก่อน พอย่างเข้ามาไกลพี่น้องเอ้ยโดย สบายดี
จ้าสบายดี
โดยมาแต่หาหยังเนาะ
มาแต่หาเฮ็ดนะเอ้ย
โอ้เบิ่งดูเห็ดน่ะ โอ้สาวบุญนี่เองนี่เนาะว่าเป็นผู้ใด
แม่น
โดยอ๋อเห็ดหลายดีนี่ ตัวไปแต่เช้าพุ่นบ่นี่นะ
แม่นหาก็ได้มานี่แหละ
แต่ว่ามันก็ ดอกเฒ่าเติบเนาะ
แม่น
โดยนั่งก่อนเดี๋ยวถามนี่ ตัว บ่เมื่อยบ่นี่
เมื่อย
ขอโทษเด้อนี่ไม่นะฮะ
นะ
ไปหาเห็ดปวก
แม่น
โดย ไปแต่เช้าเนาะ
โดย
ไปกันจักคนนี่นะ
ไปส่งกันกับป้าเพิ่น สองคนไปนำกันแต่เมื่อเช้านี้ชวนเพิ่น
โดยโอ้ โดย
ไปอ่ะ ไปหาเห็ดป่ะว่ะพอได้ออกไปขายนี่ว่ะ
ยังสิออกไปขายอยู่บ่นี่
แม่น
อ๋อ
บ่ออกไปขายได้จังได๋นางเอ้ยบ่มีเงินซื้อข้าวกิน
โดย
หาเห็ดได้แล้วก็เอาไปขายนั่นนี่ คันได้4-50ก็ได้ก็ซื้อข้าวมา ซื้อข้าวสารมา
โดย อ๋อ
อายเพิ่นก็บ่สบายมื้อนี้ก็แพทย์มาชักยาติดหนี้เพิ่นอีก
โดย
นาก็บ่ได้ดำโม่มื้อนี้ ยังบ่ได้ดำนา
ยังบ่ได้ดำนาไปหาเห็ดซ้ำ
แม่น
โอ้ <laughs> โดยถามว่าอันเห็ดอันเป็นห่อได้จักห่อส่ำนี้นะ
เอื้อยก็กองเอาเห็ดมันอยากมุนเนาะยัง ขัดดอกจูมก็ยังไข่นี่ดอกจากบานแหละกองเอาน้องเอ้ย
โดย
กองเอาเห็ดกอง10,000
อ๋อ โดย ก็ไปหาเห็ดเนาะท้อง
แม่น
ปุ้งท้องหยังยังไปหาเห็ดหาหอนอยู่นี่
ไป
โอ้
ไปกูมือ
โดย
วานนี้เอ้ยก็ไปทักโคกบ่ได้เมื่อวานนี้แม่น
บ่ได้เมื่อวานนี่นะ บ่ได้ออกไปขายซ้ำบ่
บ่ เมื่อวานนี่ได้ประมาณห่อเดียวนี่แหละเอ้ยแกงเมื่อวานนี้ มื้อนี้ไปกับป้าเพิ่นไปชบไปเห็นในหันช่องบอนชับบอน
โดย
แต่ช่องบอนหันเน่าหมดแล้วคือสิออกแต่เมื่อวานนี่แหละ
โดย
แต่นี่ก็พอดีฝนตกหำคือเมื่อคืนนี่เนาะอยากเละเลยฮะ
โดย
แต่ยังแกงได้อยู่นะ
กินข้าวกินน้ำหรือว่าอันไปหานี่
ยัง
ยังบ่ได้ไปอันยังบ่ได้กินข้าวซ้ำ
แม่น แนวกินก็ยังบ่มีแม่นไปหาพอได้เฮ็ดแล้วก็มาแกงกิน
ข้าวเช้านะ โดย
แกงแน่เอาไปขายแน่ว่ะ
ทั้งแกงทั้งขายบ่นี่นะ
แม่น
แบ่งแกงหน่อยๆหนึ่งขายหน่อยหนึ่ง
แม่น
หมู่เดียวบ่นี่นะ
ได้หลายโมน้องเอ้ย2 โมเอานำกันกับป้าเพิ่นออกช่องบอนฮะ
โดย
แต่ออกหลายเห็ดช่วงยามนี้ฮะเดือน 8นี่ฮะ
โดยอันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังเห็ดปวกหยังนี่
เห็ดปวกหมอน้อยเด้
อ๋อเห็ดปวกจิกบ่
แม่นเห็ดปวกจิกฮะ
โอ้ โดย
ยามนี้หันสิออกหลายแต่ยามนั้นช่วงนั้นหันกะ ออกหลายคือกัน แต่บ่ช้ำช่วงนี้หันออกบ่อนเดียวนี่โตเน่าก็มีโตจูมโตบ้านก็มีช่วงนี้ฮะ
โดยท้องปุ่งบักใหญ่เนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
ได้จักเดือนเลยนะตอนนี้นี่
8 เดือนเต็มแล้วน้องเอ้ย
8 เดือนเต็ม
แม่น
โอ้ยังเหลืออีกเดือนเดียวบ่
แม่น
เหลืออีกเดือนเดียวก็คลอดแล้วเนาะ
แม่น
ฮู้แล้วบ่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
ฮู้แล้วเอ้ยไปอีโกช่วงนั้นเพิ่นว่าผู้ชาย
ผู้ชาย
โดย
โอ้
แต่เพิ่นว่าจักสิออกง่ายจักสิออกยากบ่จักเพิ่นว่าฮอดมื้อเกิดหันลูกเจ้าสิเกิดทาก้นเพิ่นว่า และเอื้อยก็อุกใจแนวหนึงเอื้อยอิหยังเอื้อยก็บ่มีเงินเอื้อยก็บ่มีข้าวกินเอื้อยก็บ่มี
โดย
เอื้อยอุกใจ
อุกใจ
แม่น
ย่านได้อัน
ย่านได้ยากเนาะ
ย่านยาก
แม่น
ย่านยากแบบว่าผ่าตัดบ่
แม่นย่านผ่าตัดบ่หรือว่าเกิดบ่ได้เอื้อยก็อุกใจเนาะเพราะว่าเอื้อยบ่มีเงินแม่นบ่
โดย
เป็นตัวงัวตัวควายเอื้อยแฮงบ่มีนะเอ้ยตัวนี้แฮงไกล
โดย
เอื้อยก็เลยอุกใจหั่นแหละเอื้อยว่าเอื้อยสิเอาผู้นี้แหละเอื้อยสิหย่าเอื้อยสิคุมแม่กำเนิดเอาว่ะ
โดย
เพราะหยังเพราะเอื้อยทุกข์เอื้อยยากเนาะข้าวน้ำจำปากะบ่กุ้มลูกกุ้มเต้าหั้นนะ
โดย
หากินไปวันๆแต่ละมื้อ
<sighs>
ตอนนี้เอื้อยก็อุกใจ
เพราะว่าอันคนที่อันเกิดมาตอนนี้ก็บ่ได้ตั้งใจบ่
แม่นเอื้อยก็บ่ได้ตั้งใจแต่เอื้อยผิดพลาด เอื้อยก็เลยเอา จำเป็นเนาะ
โดยโดย
ถ้าสิเฮ็ดไปแนวใหม่ก็คือสิบ่ดี
โดย
เอื้อยก็คิดใส่เอื้อยนี่แหละ เอื้อยก็เลยอดเอา
โดยโดย
เพราะความผิดพลาดนี่แหละ
โดยโดยถ้าว่าอันขายเบิดนี่ประมาณจักพันนี่
หมดนี่ก็ประมาณ40นี่แหละนางเอ้ย
ประมาณ40
แม่นเพิ่นซื้อซอย คันเพิ่นสิซื้อซอยลีลากับเพิ่นอ้าว50เพิ่นว่าคันว่าเพิ่นบ่ซื้อซอยก็ขอนำเพิ่น40เพิ่นก็ซื้ออันนี้ เพราะว่าเพิ่นมันก็ยังเป็นดอกใหญ่เนาะดอกแข็งในจักหน่อยคันว่ามุนนาลีเพิ่นก็บ่ซื้อ
โดยโดย
แต่ช่วงนี้ก็เฮ็ดปวกก็บ่ปานใดหั้นนะ
โดย
ไผเห็นก็อยากซื้อซอยนะ
โดย
คันว่าเฮ็ดปวกหลายก็เพิ่นก็บ่ซื้อคือช่วงนั้นเนาะเฮ็ดปวกหลายอีหลีลอเพิ่นก็ซื้อดำหอดำใดนั่นแหละ อีกอย่างบ่เพอบ่ได้ขายซ้ำมื้อหนึงสี่ห้าห่อก็คือสิบ่หมดดอก
โดย
เพราะหลายเด้
ตอนนั้นเห็ดปวกมันหลายเนาะ
แม่น ช่วงนี้คนดำนาก็แม่นเนาะเขาบ่มีแนวกิน เขาก็ซื้อไปแกงกินเขาเห็นนั่นน่ะ
โดยโดยแต่ว่าอันนี้น่ะจังใดก็ต้องเอาเมื่อ
ช่วงนี้
เลือกแล้วก็อันแกงพร้อมก่อนเนาะ
แม่น แม่น
จังสิเฮ็ดห่อ
แม่น
โอ
เลือกเมียนตัวอ้ยากเฮ็ดห่อก็เอาเมียนต่างหากตัวอยากแกงก็ขูดตีนแล้วก็แกง
โดยถ้าสิแยกอันเอาไป <laughs> ขายเบิดก็บ่ได้กินเนาะเพราะว่าข้าวเช้าทันได้กินตอนนี้
แม่น แม่น
โอ
คันสิขายหมดบัดอยากกินนำน้องเอ้ยอิหยังก็บ่มี
้ โดย พุ่นบ่หม้องอันไปหานะ
แม่นแถวดงนั่นแหละแม่นแหละ แถวดงก็ฮกอลีลาน้องเอ้ย
โดย
ดงแต่อยากฮกแน่หนึ่งมุนไปคอยไป
โดยบัดหมุนไปบัดท้องใส่ซ้ำเนาะ
แม่นเอื้อยก็คานไปแหละ
คานไป
แม่น คอยคานไปแหละคันเห็นเฮ็ดบ่อนใดมันแป้นก็ยังใครว่าคอยเอาบ่อนใดนะก็ก้มไปแหละก็ฉับเอาเทื่อก็ดึงเอาฉับบ่ได้
โดย
มันยากแน่จักหน่อยไปกะ
โดย
ตะกี้ท้องยังน้อยเอ้ยพอไปได้อันนี้ใหญ่แล้วเอ้ยก็ค่อยไปค่อยมาขนาดลกกาหาก็ยังอายจะลกซอย
โอ
เอ้ยเฮ็ด้เวียกบ่ได้ผู้เดียวเอ้ย
โดย
ยาก
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ดำนาบ่
แม่นมื้อนี้บ่ได้ดำมื้อนี้ เมื่อวานนี้เอ้ยดำเมื่อวานนี้
โดยดำก็อันก้มบ่ได้แล้วเหรอวะเดี๋ยวนี้
เอ้ยก้มได้อยู่แต่ก้มหลายก็เจ็บหมดและหลังนี่กับท้องนี่เอ้ยเจ็บ
มันค่ำเนาะ
แม่นคำเมียนแข็งเอ้ยก็ ค่อย
โดย
ค่อยเฮ็ดค่อยไปถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดให้นางเอ้ย
โดย
ถ้าบ่บืนไปคือซุมื้อนี่ก็คือน้องเห็นนี่แหละจักไผสิเฮ็ดให้
โดย
ลูกเต้าบัดอยากกินของกินตัวเองก็อยากนำ แล้วก็ค่อยเฮ็ดค่อยไป
โดย
หมดเดือนนี้ก็คือสิบ่แล้วดอกค่อยไปค่อยมานี่แหละ
<laughs> โดย เนาะหาเห็ดหาหอนแต่ละมื้อออกไป ค้าขายพอได้ซื้อ
แม่น
ในอยู่ในกินซื้อข้าวซื้อน้ำจำปา
แม่น มีแต่แนวซื้อนางเอ้ยอิหยังก็แพงคันว่าเป็นนัวก็ทง15เทื่อก็
โดย
ติดหนี้เพิ่นก่อนแล้วก็ไปหาค้าขายแล้วก็ไปใช้เพิ่น
โดย
ขอติดนำเพิ่นเพิ่นก็ให้ติด ในบ้านนกเป็ดนี่เด้
โดย
เข้าไปในห้านเพิ่นขอยืมแหน่ขอติดแหน่เพิ่นก็ให้ติด เพิ่นก็จดเมียน
โดย
ได้เงินแล้วก็ไปใช้เพิ่น ข้าวน้ำจำปาคือกันคันเอ่ยขัดเคินอีหลีบ่มีเงินเอ่ยก็ยืมน้ำเพิ่นติดน้ำเพิ่น เพิ่นให้ติด ติดแล้วฮอดมือ นัดมือนั่นก็บ่มีก็ไปขอเพิ่นคันมีก็ ไปให้เพิ่นเงิน
โอ้
แบบนี้ก็ได้เพิ่นก็
โดย
ช่วยเหลืออยู่เพิ่นก็อนุญาตให้อยู่ตัวนี้ฮะ เพราะว่าเพิ่นก็เห็นหาบ่มีเด้
โดย
เพิ่นก็จักนั่นได้ เพิ่นก็คิดแช่โอ้ยอีต้นลูกอีต้นหลานนี่แหละ
โดย จังใดก็อันนี้น่ะสิเมื่อคัดก่อนเนาะเมื่อคัดอันเลือกไว้แกงก่อนเนาะ
แม่น แม่น
ถ้าว่าเอื้อยสิขายเลยเฮาก็สิเอาอยู่แต่ว่าให้อันว่าให้เอื้อยเมื่ออันเลือกเบิ่งก่อนเนาะเลือกอัน
แม่น โดย
ตัวใดสิแกงเพราะว่า
แม่น
สิได้จักห่อจักห่อบางเทื่อเฮาสิได้ซื้อซอยเนาะ
แม่นนะ
เมื่อเที่ยงพุ่นน่ะเนาะ
โดย
โดยพวกเที่ยงเพิ่นโอ้ไกลเนาะ
โดย
ย่างปาโต โดยป่าดงนี่ก็กว้างเติบบ่
กว้างนะเอ้ยพูดกว้างลีลาได้เพื่อสิฮอดชวนอ้อยเพื่อสิซอดก็บ่แม่นน้อยอีกกว้างดงนี่ฮะหักดินดอนเขาเจ้าหมด
โดยโดย โดยโดย
ดินคนแถวสวรรค์ อันนี้ฮะ ดินแถวสวรรค์แล้วก็ดินแถวคนแถวหมู่บ้านแหละ
โดยเป็นหกเนาะ
แม่นหมดแหละนี่ฮะ แม่น
เป็น หม้องหาอยู่หากินแหละแต่ว่ามันหก
แม่น หก
ก็หมุนไปเนาะ ย้อน <laughs> อยากมีอยู่มีกินแล้วก็ได้ถ้าบ่หามันบ่มีอยู่มีกิน
แม่น แม่นน้องเอ้ย
โดยโดยเดือนหน้านี่ก็อันถือว่าสิคลอดแล้วเนาะลูกอะเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็8 เดือนเต็มเลยกำหนดก็9 เดือนเนาะ โดยโดย สู้ๆกันนะจะเฮ็ดจั่งใดซะเนาะ
โดยนะ
โดยโดยอดทนต่อสู้ไปหั้นแหละ
โดย
สู้ไป เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดซะเนาะถ้าเราบ่สู้มันยังเต็กเข้าเนาะ
แม่น ถ้าเอื้อยบ่สู้เอื้อยสิถอยก็คือว่าแล้วน้องเอ้ยถอยบ่ได้นึงมาฮอดครึ่งทางแล้วเอื้อยต้องสู้ต่อไป
โดยโดย
เพราะสิถอยก็มันคือสิถอยยากอยู่ ต้องบืนไปหน้าเลยๆบืนบ่ได้ก็ต้องบืนน้องเอ้ย ตัวนี้
โดยโดย
เอื้อยก็ยังคิดอยู่ว่าเอื้อยถ้าบ่บืนก็บ่มีไผบืนให้เอื้อยเอื้อยก็เลยบืนต่อไป
โดยโดย
สู้ตลอด
ภาษาจั่งใดก็อันเมื่ออันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนเนาะเมื่ออันคัดเบิ่งก่อนถ้าว่า
โดย แม่น
เจ้าสิแบ่งไว้กินส่ำใดก็เหลือส่ำใดเดี๋ยวเราสิซื้อซอยเด้อ
โดยนาง
จั่งบ่ได้อันออกไปขายเนาะ
แม่น
โดยโดยเพราะว่า
โดย
ถ้าว่าย่างออกไปขายอีกก็ไกลเติบเนาะ
โดย
หม้องออกไปขายก็ย่างไปก็เมื่อย
แม่น
ย่างมาก็ดีก็ยังหอบเลยเนาะ
แม่น
ท้องปุ้ง อยู่ก็ยังหาอยู่หากินพี่น้องบ่ได้พักบ่ได้เซา
แม่นนาง
พักบ่ได้เนาะ
พักบ่ได้นางเอ้ยคันว่าสิพักก็คือว่าแหละแนวกินก็ไผสิหาให้เจ้าข้าวน้ำจำปาคือกันคันบ่หาบ่บืนไปแต่ละมื้อแต่ละวันบ่มีไผมายื่นเด้อนาง
โดยโดย โดย
เพราะว่า คนทำมื้อนี้เขาก็บ่มีคือกันคือเฮาเนาะ เขาก็เลยบ่ได้ยื่นเฮา
โดย
เฮาต้องบืนถึงเขายื่นเฮาก็ต้องตั้งหลักนางเอ้ยเฮาก็ต้องบืนแหละอนาคตของครอบครัวเฮา
โดย
เอื้อยก็สิคิดไปแบบนั้น
อ๋อ
เอื้อยก็เลยบืนต่อไป
โดยโดยเพราะว่า เว้าง่ายถ้าว่ามีผู้มาช่วยก็คือเพิ่นก็สิบ่สามารถช่วยเราไปได้ตลอดเนาะ
แม่นแต่บ่ได้ประมาทเพิ่นเนาะเพิ่นก็ซอยเฮาแต่เฮาก็ขอบใจเพิ่นหลายๆตัวนี้ค่ะ
โดย โดยโดย
แต่เฮาก็ต้องอาศัยเฮาเองแน่
แม่นแม่นเราก็ต้องสู้ไปด้วยตัวเราเองนำเนาะ
แม่น โดย
โดยโดย
เพิ่นซอยก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ
โดย
เอื้อยก็ ดีใจนำตัวนี้ค่ะแต่เอื้อยก็อยากสู้เป็น
โดย
หลักเป็นแหล่งเป็นของเอื้อยแน่เป็นของส่วนตัวเอื้อยเอื้อยทุกข์ส่ำใดเอื้อยก็สิสู้ต่อไป
โดยโดย
เอื้อยสิบ่ท้อตัวนี้ ถึงเอื้อยบ่มีอิหยัง คือเพิ่นเอื้อยก็สิสู้เอื้อยคิดว่าอนาคตต่อหน้า เฮาอาจสิมี
โดย
ถึงบ่มีตอนนี้ตอนหน้าเฮาก็สิมีเนาะอันมื้อหน้า
แม่น
ເຮົາກໍອາດຊິມີຄືໝູ່ ບໍ່ມີຫຼາຍ ເຮົາກໍຕ້ອງມີໜ້ອຍ.
ໂດຍ
ໂຕນີ້ ເອື້ອຍກໍຕ້ອງສູ້ຕໍ່ໄປ.
ເອົາແບບ ເວົ້າງ່າຍເນາະ ແບບພໍຢູ່ພໍກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ພໍຢູ່ພໍກິນຕະຫຼອດເນາະ.
ໃຫ້ພໍຢູ່ພໍກິນ ເອື້ອຍກໍພູມໃຈໂຕນີ້.
ແມ່ນ ເຖິງແມ້ບໍ່ມີອັນມາກມາຍຄືໝູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ
ມີພໍຢູ່ພໍກິນ ກຸ້ມລູກກຸ້ມຜົວ ກຸ້ມຄອບກຸ້ມຄົວ ເອື້ອຍກໍພໍໃຈໂຕນີ້. ເຖິງບໍ່ມີຄືໝູ່ອີ່ຫຍັງ ອີ່ຫຍັງເປັນໂຕງົວໂຕຄວາຍ ເປັນອີ່ຫຍັງກໍຢ່າ ແຕ່ຂໍໃຫ້ກຸ້ມລູກກຸ້ມຜົວເຮົາ ຄອບຄົວເຮົາ ເອື້ອຍກໍພູມໃຈ. ສ່ຳນີ້ເອື້ອຍກໍດີໃຈແລ້ວ. ໂດຍ ສ່ຳນີ້.
ໂດຍ ໄປຊະ ອັນ ແມ່ນ ເມືອຖຽງພຸ້ນນະເນາະ.
ໂດຍ ໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນເພາະວ່າໃຫ້ອັນທາງເອື້ອຍເພິ່ນໄປຄັດແຍກເປັນກອງເປັນກອງກັນເນາະ. ແມ່ນ. ຖ້າວ່າອັນແຍກໄວ້ກິນເຫຼືອສ່ຳໃດກໍດຽວເຮົາຊິອັນຊື້ເມືອກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປເອື້ອຍໄປ. ໂດຍ ໂດຍ ກະໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ກະພຸ້ນແຫຼະ ຊິຍ່າງເມືອຖຽງນະພຸ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າລາວກໍມາແຕ່ຫາເຫັດປວກພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຕ້ອງໄປເນາະ ເຖິງແມ້ວ່າທ້ອງປຸ້ງໃກ້ຄອດກະຈຳເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ກະເພາະວ່າຄອບຄົວລາວກະຍາກຈົນນີ້ແຫຼະ ຕ້ອງຫາລ້ຽງຄອບຄົວໄປວັນໆ ຫາອອກໄປຄ້າໄປຂາຍ ເພາະວ່າບໍ່ມີເຂົ້າມີນ້ຳກິນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຂົ້ານ້ຳເຮົາກິນກະເບິດເນາະ ເຮົາຕ້ອງອອກໄປຫາຂອງຄ້າຂອງຂາຍ ເຫັດປວກອອກ ເຮົາກໍຕ້ອງດີ້ນລົນ ເຖິງແມ້ທ້ອງໄສ້ຢູ່ ພໍລາວກັບມາລາວກໍຊິຕ້ອງອອກໄປຂາຍອີກພີ່ນ້ອງ ອອກໄປຂາຍບ່ອນທີ່ລາວເຄີຍຂາຍຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ຖ້າວ່າລາວເມືອຖຽງເນາະ ລາວຊິແຍກໄວ້ແກງແດ່ ແລ້ວກະມັນເຫຼືອເທົ່າໃດລາວຊິເອົາໄປຂາຍ ເພາະວ່າລາວຊິແບ່ງເປັນສອງສ່ວນ ແລ້ວບ່າວບຸນຊິເອົາຊ່ອຍລາວເນາະພີ່ນ້ອງ ໂດຍບໍ່ໃຫ້ລາວອອກໄປຂາຍ. ຈັ່ງໃດກະບ່າວບຸນຊິຕ້ອງໄປຖຽງລາວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນຊິເຂົ້າໄປຖຽງສາວບຸນກະ ບ່າວບຸນຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເບິ່ງເພິ່ນດຳນາພີ່ນ້ອງ ດຳນາ ດຳນາສັກຫຼຸມເນາະ ເຫັນເພິ່ນສັກກັນສັກຫຼຸມ ດຳກັນແຊວໆຢູ່ເນາະ. ປ້າ ດຳນາສັກຫຼຸມບໍ່ນີ້ນະ? ເດີ ໂດຍ ໂດຍ.
ນ້ຳມີຢູ່ ແຕ່ບໍ່ມີແນວດູດໃສ່.
ນ້ຳມີແຕ່ບໍ່ມີແນວດູດຂຶ້ນມາ.
ນ້ຳຢູ່ໃກ້ໆນີ້ ເຮົາມີແນວດູດໃສ່.
ໂອ້ ເດີ
ບາງໜ້ານີ້ຊິໄດ້ກິນບໍ່ນີ້?
ໂດຍ ປ້າ ຊ່ອຍກັນຄັກກະດີນີ້ເນາະ ເດັກນ້ອຍເດັກໆລົງມາດຳນາຊ່ອຍກັນບັດນີ້. ໂດຍ ດຳເປັນຢູ່ເນາະອັນນີ້. ໂຕ ສັກຫຼຸມຊິເພິ່ນດຳເປັນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ປ້ອນລົງເບິ່ງດູອີ່ຫຼ້າ ປ້ອນລົງເບິ່ງດູຫາ.
ດຳໃຫ້ບ່າວເບິ່ງດູລະ.
ດຳເບິ່ງດູ. ໂຕ ພຸ້ນເດ້.
ดำนาสักดุมเนาะ
โดย
โดย ลูกเบิดเลยบ่นี่นะ
แม่น หมดสี่คน
โอ้ สี่คน ห้าในท้อง โอ้ <laughs> หัวปีท้ายปีบ่เดี๋ยวนี้ เด้อ
ได้แต่คุ้มกับมันอยู่
คุ้มก็อยู่คือเก่า
คุ้มก็อยู่
โอ้
ทุกข์ยากก็ทุกข์ยากให้ได้มีลูกแล้ว
โดย
เอาเลยได้จ้ะ
โดย แล้วนี่ออกมาก็มีประโยชน์อยู่ดอกนี่ ช่วยกันดำไร่ดำนาอยู่
นี่แบ่งเบาได้แล้วได้ผู้อ้ายนี่ดำนาซอย
โอ้ ผู้นี้อะ ผู้อ้ายนี่แบ่งเบาได้แล้วเนาะ อายุจักปีแล้วผู้กกนี่
อายุ 11 ปี
11 ปี โอ้ ดอกก้าดอกบุ้งดำไร่ดำนาได้เนาะ นี่ อันนี้ก็ช่วยกันเบิดทุกคนนะ โตเนาะ ดำนาสักดุม น้องเอ้ย น้ำก็มีอยู่เนาะ เนาะ
น้ำมีอยู่ หากบ่มีเงินสิซื้อน้ำมันน้องเอ้ย
บ่มีเงินซื้อน้ำมันมาดูดน้ำใส่ โดย แล้วก็เครื่องดูดบ่
เครื่องดูด
ปั๊มไอ้หยังเขาเอิ้นโปมเนาะ
โปม
โปมมีอยู่ บ่มีน้ำมันนี่แหละ
โดย
โปมก้นหอยอันนี้
อ๋อ โดย โดย
จงไว้ไถให้นี่
อันนี้น้ำมันกันนะ คันหน้าหันน้อยเดียวหนึ่ง
ดำแต่เช้าพุ่นบ่นี่นะ
ดำแต่เช้าพุ้น สองมื้อแล้ว ดำวานนี่กับมื้อนี้ ไฮ่เดียวนี่ค่ะ
โดย โดย บ่ได้เอาข้าวต้มขนมมาซ้ำ ผู้รถจอดไว้ผู้
จอดอยู่ไส
ผู้ข้างนอกผู้ เพราะว่ามันเข้าทางยาก เข้ามาบ่ได้ บ่ได้เอา <laughs> ขนมมาให้น้องน้อยซ้ำเนาะ บ่คิดว่าอันสิมีเด็กน้อยมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาดำนาหั้นนะ เพราะว่าจอดรถไว้พุ่นเนาะ รถมันเข้าบ่ได้ <laughs> ดำไปไว้น้องละ กินข้าวแล้วบ่นี่ พากันกินข้าวแล้วบ่
ยัง คันบ่แล้วอันนี้พุ้น
แล้วพุ้นบ่นี่นะ
แล้วนี่พุ้นแล้ว
ปาโต เหิงเติบได้เพื่อสิแล้วนี่ <laughs> อันนี้เป็นเบิดทุกคนอยู่เนาะ ซอยได้อยู่เด้นี่ นี่ รู้จักฮอดอันปอนก้าลงดุม ว้าโต ได้ทุกคน
เฮ็ดอยู่แบบซี้คู่ปี
ฮะ
คู่ปี
อันเฮ็ดลำดุมนี่บ่
โดย
โอ้
บ่มีน้ำ เฮ็ดอันยามเกี่ยวมันบ่เว้าน้ำท่วมหมด
ยามเกี่ยวมันน้ำมี ยามดำบ่มีน้ำ
ยามเกี่ยวลอยน้ำ ก็น้ำมันขึ้นท่วมไฮ่นานี่
โอ้
เกี่ยวลอยนะ
โดย โดย
เกี่ยวใส่เฮือ
เฮ็ดทุกข์บ่สิบ่พอสิได้หลายเด้
ฮะ
เฮ็ดทุกข์บ่สิบ่พอสิได้หลายหวา มันบ่สมมาพาควรที่เฮาเฮ็ดครับ
โดย ยาม
เฮ็ดแนวใด
ยามดำบ่มีน้ำ ยามเกี่ยวมีน้ำ
โดย
ท่วมเบิดแถวนี้เนาะ ยามเกี่ยวเนาะ
ท่วมหมด
โอ้ โดย โดย อันนี้ซอยกัน ซอยกัน
เอานะ
<laughs> ผู้นี้ลูก อันคนสุดท้ายเลยเนาะ
สุดท้าย
แต่
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว อ๋อ
อันนั้น 5 ปีนะ
อันนี้ 5 ปีบ่นี่นะ โดย เบิ่งละ โอ้
อันนี้ 7 ปี อันนั้น 11 ปี
7 ปี อันเล่
คนน้อย
คือเป็นแต่ผู้น้อยๆแท้นี่
<laughs>
น้อย น้อยคือพ่อบ่ ໂດຍ ໂດຍ ໂຕເນາະ ຜູ້ຍິງຜູ້ດຽວນີ້ບໍ່?
ຍິງຜູ້ດຽວນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນໃນທ້ອງເດ້ ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ?
ເອື້ອຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້.
ຍັງບໍ່ຮູ້.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຊິໄປກະມັນຍາກໄປຊີ້ແຫຼະ ຄ່າໄຮ່ຄ່ານາ ແລ້ວກະເງິນຄຳເຮົາກະບໍ່ມີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເດ້ ແຕ່ວ່າຜູ້ອ້າຍນີ້ຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານໄດ້ທຸກຢ່າງເລີຍເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ຜູ້ນີ້. ແບ່ງເບົາໄດ້ຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າສອງຄົນນີ້ກະຊ່ອຍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າກະບໍ່ເຕັມທີ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດວຽກເຮັດງານແຕ່ນ້ອຍນີ້ ຮູ້ຈັກຄວາມດີເນາະ. ໂຕນະ ຫາຍາກເດ້ເນາະ ອັນວ່າຊິຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ນີ້ ເດັກນ້ອຍຊ່ຳນີ້.
ບໍ່ມີບ່ອນມາຫຼິ້ນ ເຂົາຊາຊ່ອຍໄປຊີ້ແຫຼະ. ຄືຢູ່ບ້ານຢູ່ຊ່ອງນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູ່ນາພໍ່ແມ່ສອນໄປຊີ້.
ໂອ້ ສອນເພິ່ນເຮັດໄປນຳ ຫຼິ້ນ ຕ່າງຫຼິ້ນໄປນຳເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ກໍໄດ້ ໂດຍ ກໍໄດ້ຍ້ອນໄປນຳຢູ່ໄດ໋ລະ. ຮູ້ຈັກແບບວ່າອັນແບ່ງກ້າອອກມາໃສ່ຊ່ຳນັ້ນຊ່ຳນີ້ນຳເນາະ. ອັນນີ້ ບິກ້າອອກມາ <laughs> ນີ້
ບໍ່ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ຍັງໄຄຢູ່ ມັນບໍ່ແດດປານໃດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຍັງເປັນຄຶ້ມໆຢູ່.
ມັນຍັງຄຶ້ມ.
ຖ້າວ່າດຳແລ້ວແລ້ວ ຈັກຊິລອດບໍ່ລອດນີ້ເນາະ.
ຄັນຝົນຕົກໂຮຍກໍອາດຈະລອດຢູ່ ຄັນວ່າມັນແດດຕະຫຼອດໄປກໍຕາຍນຳ ເປັນນຳຫັ້ນແຫຼະ.
ຖິ້ມຊ່ຳກັນນະ. ເນາະ ເຕັມໂດຈັກ
ໂດຍ ໂດຍ ສູ້ໆຊະເນາະ ແລ້ວນີ້ຈຶ່ງໄດ້ຂຶ້ນກິນເຂົ້າຕິ. ໄດ້ຫຍັງກິນທ່ຽງນີ້?
ໂອ້ ຍັງບໍ່ຈັກດອກ.
ຍັງບໍ່ຈັກອີກ.
ໂດຍ.
ເນາະ ດຳນາຂຶ້ນ
ເທື່ອກໍຂຶ້ນໄປແລ້ວກໍໄດ້ໄປຫາສອນຫາຫຍັງມາກິນ.
ຕົ້ມຫອຍຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ສູ້ໆເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ. ເມື່ອຍບໍ່ ເມື່ອຍບໍ່? ເມື່ອຍ. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄຊະເນາະ ອັນບ່າວກໍບໍ່ໄດ້ເອົາຂະໜົມລົງມາ. ຈັ່ງໃດກະມື້ໜ້າເດີ.
ເປັນຫຍັງ.
ໂດຍ ໂດຍ ກະແວະເຂົ້າມາເບິ່ງເພິ່ນດຳນາສັກຫຼຸມເນາະ ບໍ່ມີນ້ຳ. ໂດຍ ໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຫຼັງຈາກວ່າບຸນເບິ່ງເດັກນ້ອຍເນາະ ແລ້ວກະເພິ່ນພາລູກພາເຕົ້າເພິ່ນດຳໄຮ່ດຳນາສັກຫຼຸມພີ່ນ້ອງ. ບ່າວບຸນກໍຊິໄປຫາທາງຄອບຄົວຂອງສາວບຸນເນາະ ເພິ່ນຕຽມເຮັດແລ້ວລະບໍ່ ອັນເພິ່ນຊິແຍກຂາຍເນາະ ແຕ່ວ່າອັນເພິ່ນແຍກໄວ້ສ່ຳໃດ ບ່າວບຸນກໍຊິຊື້ຊ່ອຍເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ ກະມື້ນີ້ກະວ່າຈັນເພິ່ນມາຫາທາງສາວບຸນນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືເພິ່ນເອົາຊື້ໄຟໂຊລາເຊວມາໃຫ້ທາງຄອບຄົວຂອງສາວບຸນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາຫາທາງສາວບຸນກ່ອນ. ເອົ້າ ເຈົ້າໄດ້ຫຍັງລະ ບ່າວຈັນ?
ເອົ້າ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຊື້ເຫັດເນາະ ຊື້ເຫັດຊ່ອຍສາວບຸນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົ້າ ຂ້ອຍວ່າຊິມາຊື້ນຳລາວຢູ່.
ເອົ້າ ເຈົ້າກໍຊື້ຕໍ່ນຳຂ້ອຍກໍໄດ້. ເບິ່ງຊື້ແສນໜຶ່ງ.
ຢ່າແລ້ວຊະ. ໂດຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ເຂົ້າໄປຫຼິ້ນນຳເພິ່ນບໍ່?
ເພາະວ່າບ່າວບຸນອັນມາແຕ່ໝ່ອງເພິ່ນດຳນາເນາະ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ບ່ອນເພິ່ນດຳນາພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ດຳນາສັກລຸ່ມບໍ່?
ດຳນາສັກລຸ່ມ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ
ວ່າເພິ່ນເຫັນພໍ່ເພິ່ນອັນມາແຕ່ຫາເຫັດເດ້ເມື່ອກີ້ນີ້. ກໍເລີຍວ່າ
ບ່າວບຸນບໍ່ທັກທາຍບ່າວຊຽງ.
ໂອ້ ສະບາຍດີບ່າວຊຽງເນາະ. ໂອ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ມານຳກັນພີ່ນ້ອງ ບຸກມາປ່າດົງ ບ້ານສາວບຸນບ້ານປ່າ.
ໂດຍ.
ແຕ່ມາບໍ່ຮອດຊ້ຳເນາະ.
ບໍ່ຮອດ. ໂດຍ ໂດຍ. ໄປຊະ ບ່າວຈັນຊື້ແລ້ວກໍຢ່າແລ້ວຊະ.
ໂດຍ
ກີ້ແລກກໍບ່າວບຸນຄິດວ່າຊິຊື້ຊ່ອຍເພິ່ນແບບວ່າບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນອອກໄປອີກເດ້. ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າ
ແມ່ນເນາະ ລາວວ່າຊິອອກໄປຂາຍລາວວ່າ. ບ່າວຈັນກໍເລີຍຊື້ຊ່ອຍລາວຊະ.
ເພາະວ່າລາວວ່າຊິເມືອແບ່ງໄວ້ແກງພ້ອມລາວວ່າ. ກໍເລີຍວ່າໃຫ້ລາວເມືອແບ່ງກ່ອນລະ ແບ່ງແກງກ່ອນລະ. ກັບອີກຢ່າງຕອນນັ້ນມັນກໍບໍ່ມີຖົງເນາະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ກິນນຳບ່າວຈັນກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປ ເດີນທາງກັບເນາະເຮົາ.
ໄປ ກັບບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ພຸ້ນນະ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວບຸນກະຊິຕ້ອງເດີນທາງກັບແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄືຖະໜົນຫົນທາງມັນເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ເນາະ ລົດເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຈອດລົດໄວ້ໄກເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄກພໍສົມຄວນ ເພາະວ່າທາງມັນຍາກ. ບ່າວບຸນກະບໍ່ກ້າເອົາລົດເຂົ້າມາເລິກເນາະ ເພາະວ່າລົດມັນກະບໍ່ຄືລົດໄຖພີ່ນ້ອງເອີຍ ບືນບໍ່ໄດ້. ຕິດຮາກໄມ້ຮາກຕອກມັນກະບໍ່ແຮງອະເນາະ ລົດມັນບືນບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນຂີ້ຕົມຂີ້ຫຍັງກັນເນາະ. ໂດຍ ເພາະວ່າມັນບໍ່ແມ່ນທາງຫຼັກຂອງລົດໃຫຍ່ແລ່ນ ມັນເປັນທາງລົດໄຖນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ມັນກໍເປັນຮາກໄມ້ຮາກຕອກຊີ້ເນາະ ເວລາລົດມັນກໍຄາແດ່ເນາະ. ກະບາດນີ້ບ່າວບຸນກໍຊິຕ້ອງອອກໄປພຸ້ນແຫຼະ ຫາລົດພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວບຸນກໍຖ່າຍບັນຍາກາດຕາມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ກະພໍ້ສາວບຸນເພິ່ນມາຫາເຫັດພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຕັ້ງໃຈໄປຫາເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າບ່າວຈັນຊິໄປມອບແສງໄຟໂຊລາເຊວໃຫ້ທາງຄອບຄົວລາວເນາະ. ກະເຈີລາວລະຫວ່າງທາງ ບ່າວບຸນກໍເລີຍສຳພາດກ່ອນເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ບ່າວບຸນກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບບ່າວບຸນຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າບ່າວບຸນເຮັດຜິດພາດປະການໃດ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ ກະຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄືເກົ່າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວບຸນກໍຂໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊ່ວຍໄລຊ່ວຍແຊ ຊ່ວຍຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວບຸນຄືເກົ່າເນາະ. ກໍໄວ້ພໍ້ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວບຸນຈະຕ້ອງເອີ່ຍຄຳວ່າ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ໄປແລ້ວ.